ไหนอ้อนทำไงอ้อน
แกล้งนอนหลับไง
โอ้อ้อน
นั่งลงกันดินั่งลงก่อน
นั่งลงโพสท่าช่วยน่ารัก
นั่งลงก่อน เอ ย
ต้องให้แล้วค่ะแม่แม่ FC ต้องให้แล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นๆนะคะค่ำคืนเลยแหละเนาะค่ะแม่แม่ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ มาหาเด็กๆค่ะ เด็กๆมาทักทายยามค่ำคืนนี้ค่ะแม่แม่ FC ดูเขาขนอง
เรียกครับเรียก
<laughs> ขนองหาไข่อ้วน
นิ่งนิ่งนิ่งขอบคุณครับ
ลมแรงมากเลยค่ะแม่แม่
ขอบคุณครับเอด้วยขอบคุณครับ
โอ้ขอบครับ ขอบคุณครับ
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 ขอบคุณครับเสียงด้วยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโอ้ดูท่าค่ะแม่แม่ดูท่านี้
ขอบคุณครับ
โอ้โห ขอบคุณครับ ขอบพระคุณกล้วยหวานๆจากคุณยายนะคะ คุณยายผู้ไม่ประสงค์เอ่ยนามนะคะ แม่แม่ไอ้กล้วยในถุงเนี่ยซื้อมาจริงนะคะ แล้วก็ล้างแล้วนะคะ <laughs> เผื่อแม่แม่ว่าเอ๊ะน้องนิกล้างทำความสะอาดให้ลูกหรือเปล่าล้างแล้วนะคะ แม่แม่แต่ใส่ในถุงนะคะ วันนี้ลมค่ะแม่แม่ FC เดี๋ยวเอากล้วยให้เด็กๆกินอีกในรอบเช้านะคะ พอดีน้องนิกเพิ่งกลับมาถึงบ้านค่ะ พาน้องพราวไปสอบถามคุณหมอว่า ทำไมน้องเหมือนจะถ่ายท้องนะคะ แต่คุณหมอก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรมาก เพราะว่า
ขอบคุณค่ะ
เป็นวัยที่เขากำลังจะยืดตัวค่ะแม่ๆนะคะน้องนิกก็ตกใจเนาะลูกคนแรกเราก็ไม่มีประสบการณ์เนาะค่ะแม่แม่ FC
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเอวไงเอวดึงขอบคุณค่ะ
ดึน ทำยังไงดี
ขอบคุณค่ะ
ทำยังไงดี
นะเอวนะเอวดึงขอบคุณค่ะ
หิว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 เหลือเกินค่ะ โอ้กรีดยกขาด้วยโอ้โหหมุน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 จับขาหมุนจับขาหมุนจับขา
ขอบคุณค่ะเอวนะเอวนะเอวไงเอว นะเอวไงเอวดึง
ทำยังไงดี
ขอบคุณค่ะงัดเอวนะเอวเอวไงเอว
ทำยังไงดี ทำยังไงดีทำยังไงดี
โอ้ขอบคุณโอ้
ทำยังไงดีอาปากค้างแล้วทำยังไงดีคิดไม่ออกพ่อจ๋าคิดไม่ออกคิดไม่ออก
โอ้ยโอ้ย โอ้ย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เสียงด้วย
โอ้โหไหนแกล้งนอนหลับทำยังไงไหนอ้อนทำไงอ้อน
เอวด้วยเอวด้วย แกล้งนอนหลับไง
โอ้กรีดดังเวอร์
ไอ้นอนยังไงนอนนอน
หมุนด้วยหมุนด้วยหมุนจับขาด้วยโอ้โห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 
ครับ นอนหลับถึงเชือกก่อนนอนหลับถึงเชือกไหนนอนหลับยังไงนั่งลงก่อนนั่งลง
โอ้โห ดูค่ะแม่แม่
นั่งลงก่อนนอนก่อนไหนนอนยังไงนั่งลงก่อนนั่งลงด้วยนั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลงดิ
โอ้นางอ้อนนางอ้อนนางอ้อน
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงกันดินั่งลงก่อน นั่งลงก่อน
นางลงโพสท่าช่วยน่ารักต้องให้แล้วค่ะแม่แม่ FC ต้องให้แล้วนะคะ วันนี้อ้วนมา
เดี๋ยวก่อนหิวไหมหิวไหม
หิวไหมคะหิวไหม
หิวไหมหิวไหม
โอ้หิวแรงค่ะพ่อจ๋าถามปุ๊บตอบปั๊บเลยนะคะ เพราะว่าหิวจริงนะคะแม่แม่ <laughs> นะคะนี่ก็เอาให้อ้วนๆกับพ่อแสนกินก่อนนอนค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กินใหม่นะคะ คุณยายฝากไว้ยา 1,000 แล้วก็ ผลไม้ 1,000 นะคะ แต่กล้วยสวยเนาะ หวีใหญ่ด้วยนะคะ วันนี้ลมค่ะแม่ๆตอนนี้น้องนิกถ่ายคลิปวิดีโอทุ่มกว่าเกือบ2 ทุ่มนะคะ ลมมีฟ้าแลบมีฟ้าร้องทีแรกว่าจะไลฟ์สด แต่ดูจากสภาพอากาศเหมือนไม่ค่อยจะเป็นใจโอ้โหอ้วนทำไมถือไปเยอะจังเลยโอ้โหมามิ อุ้ยโอ้ดูพ่อแสน <laughs> แบ่งพ่อแสนด้วยครับ ดูค่ะ แต่เดี๋ยวเขาจะกินไปทีละหวีของเขาเองนะคะ แม่แม่เขาจะไม่กินแบบ ปรุดนึงนะคะ ถ้าไม่ให้เขาถือไว้อย่างนี้เขาไม่ยอมอีกค่ะแม่แม่ FC คือเรามีเท่าไหร่เราต้องให้เขาไปหมดหน้าตักเลยนะคะเขาถึงจะยอมค่ะ <laughs> ใช่ไหมคะกุมกุยอะคนดุยดุยโอ้ อู้ค่อยๆกินอู้แซ่บแห้งเนาะอุ้ยคุณยายรู้ใจจังเลยค่ะอู้หู คุณยายชื่นใจแล้วลูกจ๋า โอ้โห ดูค่ะ ดูแก้ม ดูตาแป๋วแหววดูหูค่ะ โอ้ยคุณยายยิ้มเป้ยๆแล้ว ลูกนางกินกล้วยคุณยายสนับสนุนให้อร่อยขนาดนี้นะคะ ใช่ไหมคะลูกตาแป๋วด้วยอู้ดูตาแป๋วค่ะแม่แม่อันเดยอันเดย <laughs> มีความตาแป๋วโชว์ด้วยนะคะแม่แม่ FC เดี๋ยวค่ะ แซ่บๆเลยนะคะ เดี๋ยวเอาหญ้าให้ลูกๆกินก่อนนะคะ เหมือนฝนจะตกค่ะแม่แม่เมื่อคืนก็ฝนตกช่วงประมาณตี 3เนาะตาอ้วน น้องนิกคิดว่าวันนี้ฝนตกแน่นอนเลยนะคะแม่แม่เพราะว่าจากสภาพอากาศลมก็แรงฟ้าก็ร้องฟ้าก็แลบด้วยนะคะ ก็ ฝนตกมาก็ดีค่ะแม่แม่ตกตอนกลางคืนเนาะค่ะ อากาศจะได้เย็นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งหญ้าจะได้ขึ้นสวยๆเร็วๆเนาะค่ะแม่แม่ FC เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะตะอ้วนเอาหญ้าให้ลูกๆก่อน ต้นอ้อยก็ใบแห้งเหี่ยวเฉาเหลือเกินค่ะแม่แม่เลือกไม่ได้นะคะ หน้าแล้งมีแบบไหนต้องกินแบบนั้นเลยค่ะแม่แม่ FC คือแบบว่าใจเราก็อยากได้เขียวขจีมาให้ลูกๆเลยเนาะแม่แม่พูดกันตรงๆเลยนะคะ แต่ว่ามันแล้งมากค่ะแม่แม่มันเพิ่งจะมีฝนมาวันสองวันนี้เองนะคะ ก็ เนาะค่ะ ช่วงนี้น้องนิกก็อยากไลฟ์สดมากแต่วุ่นๆเรื่อง ลูกสาวนะคะ คือเขาแบบคุณหมอบอกว่ามันเป็นช่วงที่เขากำลังแบบว่าจะเดิน 100%อย่างเงี้ยค่ะแม่แม่จะเดินแบบเริ่มแข็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มเดินเป็นแล้วทีนี้ อันนี้พูดถึงน้องพราวนะคะ แล้วทีนี้เขาก็แบบว่าเหมือนคนเราอะค่ะแม่แม่เหมือนถ่ายเพื่อยืดตัวอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนน้องมินนี่เลยนะคะ ถ่ายท้องเพื่อยืดตัวนะคะ อะไรประมาณนี้ค่ะแม่แม่ FC เนาะค่ะ ก็เลย ถ่ายท้องหน่อยนึงแล้วด้วยความที่พูดตรงๆว่าน้องนิกกับตาอ้วนอ่ะก็พ่อแม่มือใหม่เนาะค่ะ เราก็ไม่รู้ว่าแบบจะเป็นหนักหรือยังไง เพราะว่าบ้านเราอ่ะมันไกลจากโรงพยาบาลมากนะคะ แม่แม่คือ จากบ้านเราไปในตัวเมืองโรงพยาบาลเนี่ยก็ ประมาณ ไปกลับก็100กว่าโลนะคะ130ประมาณนี้นะคะ130โลประมาณนี้นะคะแม่แม่ ก็เลยว่าไปหาคุณหมอต้องไปช่วงกลางวันนะคะ กลางคืนมันยากเพราะว่า มันไกลนะคะแม่แม่มันไกลกลัวเขาจะเป็นหนักเนาะค่ะ แต่ไปหาคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรมากเพราะว่าน้องก็ยังสดใสร่าเริงแข็งแรงเนาะค่ะแม่แม่ FC นี่อ้วนได้กิน อ้อย กินหญ้าแซ่บๆเลยนะคะ กินอย่างแซ่บๆเลยนะคะ ได้กินกล้วยหวานๆก่อนด้วยแหละค่ะแม่ๆถ้าอย่างนั้นก็จะกินยากหน่อยนะคะ เอาไอ้ช่วงนี้ลูกๆก็กินได้แต่ในส่วนของลำต้นนะคะแม่ๆใบก็อย่างว่าแหละเนาะค่ะมันอุ้ยฟ้าแลบแรงมากเลยค่ะแม่ๆเดี๋ยวน้องนิดขออนุญาตปิด คลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ อาจจะไม่ถึง10 นาทีค่ะแม่ๆ FC พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ หนูกลัวค่ะแม่ๆ โอเคค่ะหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกๆท่านนะคะ พรุ่งนี้ฝากแม่ๆมาสนับสนุนผลไม้เด็กๆด้วยนะคะ แม่ๆมีหญ้าด้วยนะคะ เดี๋ยวจะป้อนอู้ยฝาร้องเดี๋ยวจะป้อนที่คุณยายฝากไว้ที่ยังป้อนไม่หมดด้วยเนาะค่ะแม่ๆเดี๋ยวเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะ